เดี๋ยววันนี้ป๊าป๋าจะพาไปดู ตรงบ้านพี่โปรดอ่ะมีโรงเรียนสอนศิลปะชื่อ Global Art อยู่
วันเนี้ย นะ
เบบี
สี่แยกดอนแจง เราจะมาชมโรงเรียนสอนศิลปะใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ ตอนนี้กี่ขวบครับ3 ขวบครึ่งครับ
3 ขวบ
คิดว่าจะให้เขาเข้าโรงเรียนเนี่ยตอน ที่อายุเยอะๆไปเลยเพราะว่าอยากอยู่กับลูกอยากจะดูว่ามันมีวิชาอะไรบ้างที่เขาสามารถที่จะมาเล่นได้ เน้นเล่นไม่เน้นเรียนอยากให้เขาได้เล่นอย่างเต็มที่ก็เลยมาดูที่ Global Art สาขาราชบุรีนะครับนี้อยู่ที่หน้าโรงเรียนแล้วก็คุณปริญญาเนี่ยนะครับอาจารย์ใหญ่หรือว่าเจ้าของโรงเรียนกำลังเปิดให้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
มีใครเลยเหรอ
วันนี้ไม่มีใครเลยลูกเพราะว่าวันนี้
มีแต่ลุงบลินใช่ไหม
ใช่เพราะวันนี้เป็นตอนเช้าเรามาก่อนโรงเรียนยังไม่เปิดนะฮะเรามาขอถ่ายก่อนเพื่ออยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะความสะอาดสะอ้านห้องเรียนแล้วก็มาที่นี่แล้วทำอะไรบ้างนะครับ
ครับโรงเรียนของเราก็ชื่อโรงเรียน Global Art ราชบุรีนะครับก็เป็นโรงเรียนสอนศิลปะเด็กคอร์สของเราจะมี 2 หลักสูตรใหญ่ๆนะครับก็คือ 1 ก็คือคอร์สวาดภาพระบายสี 2 จะเป็นคอร์สเสริมของเรานะครับพวกปั้นดินเบา งานประดิษฐ์ paint สีอะคริลิกประมาณนี้ครับผม
บ้างป่ะอุ้ยมีปั้นแบบนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็ทำเป็นพวงกุญแจด้วยอ่ะ ปั้นนี่ไงปั้นแล้วมันก็จะแข็งอุ้ยชอบไหม Trick or treat
ชอบ
ฮะ
หลัง
โอ้เนี่ยคุณครูเขาจะสอนให้เราปั้น
มีตัวนี้ด้วย
ไม่มีสนใจไดโนเสาร์มีหนามเหรอ คุณแม่สนใจปลาหมึกนี้จัง
เราเข้ามาอยู่ข้างในโรงเรียนแล้วนะฮะทีนี้ในโรงเรียนเนี้ยเพิ่งจะทำใหม่นะทำตึกทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาใหม่เลยนะเราย้ายมาจากที่เดิมคือตรง
ใกล้ๆโรบินสัน
ใกล้ๆโรบินสันเป็นสัดส่วนใหม่สะอาดแล้วก็สอนเฉพาะศิลปะโดยตรง
ใช่ไม่มีวิชาอื่น
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเพราะว่าผู้ปกครองหลายคนจะต้องอยากรู้แน่ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
อ่า
น่ากลัวไหมโปร่งโล่งสบายอะไรไหมยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนกันอยากจะรู้ว่าลูกสามารถนั่งโต๊ะได้หรือยังลองนั่งได้ไหม
โอ้โต๊ะตัวใหญ่เลยถึงไหมนี่
ขนาดแน่
ถนัดแน่เลยใช่ไหมคะอ๋อ
โต๊ะเราสั่งทำพิเศษนะอันนี้คือเรื่องจริง
ตัวใหญ่
เดี๋ยวขอลองนั่งหน่อย
ใช้พื้นที่เยอะ
เผื่อว่าจะเก็บสีเก็บอะไรไว้ของ
เด็กที่เล็กแบบ3 ขวบมีมาเรียนไหม
เยอะมากส่วนใหญ่ด้วยอายุ3 ขวบส่วนใหญ่หลักสูตรเราจะเน้นทั้งเรียนทั้งเล่นเพื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย
แล้วเด็กเขาสนุกไหม
สนุกสิ
มาทำเล่นแล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนในการมาเรียนแต่ละครั้ง
ไม่เกิน1 ชั่วโมงต่อครั้งสัปดาห์ละ2 ครั้ง
อืมพักทอง
ฟักทอง
เรียนจะฝากไว้เพื่อความสะดวก แล้วเราก็จะมีกระเป๋าเล็กๆอีกใบเอาไว้ใส่ผลงานที่เสร็จแล้วกลับบ้าน อันนี้เป็นห้องน้ำครับ โอเคเชิญครับ แต่ห้องนี้จะไม่มีติดผลงาน ห้องหนึ่งอ่ะมันนั่ง8คนไง ถ้าเต็มก็เปิดห้องที่2
อ่า แล้วอย่างช่วงตอนเนี้ยเปิดหลังโควิดมาเนี่ยเขามากันเยอะไหมหรือว่าไง
ช่วงนี้ก็เริ่มทยอยมารอบหนึ่ง3คน4คน แต่ว่าอย่างเช่นวันเสาร์เนี่ยทั้งวันก็อาจจะ20คน แต่ว่าไม่ได้มาพร้อมกัน เข้ามาเรียนก็วัด อุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หลังจากเรียนทุกครั้ง คุณครูก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดโต๊ะ นักเรียนทุกครั้ง
อันนี้เรามาดูอุปกรณ์นะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องซื้อในชุดก่อนเริ่มเรียนใช่ไหม
น้องๆที่ลงคอร์สเรียนกับเราครั้งแรกต้องเสียค่าชุดเริ่มต้นเรียน 1,650 บาท ก็จะได้รับกระเป๋าสำหรับเก็บสัมภาระ กระเป๋าสำหรับพกพางานประดิษฐ์หรือว่าสมุดกลับบ้าน ได้รับเสื้อนักเรียน 1 ตัว รับสีตามระดับที่น้องเรียน ถ้าในระดับ Foundation จะได้เป็นสีไม้ Pre Basic ขึ้นไปก็จะได้เป็นสี oil นะครับ ได้รับสมุดสเก็ต ได้รับแบบฝึกหัด ได้รับแบบฝึกหัดโอเค ได้รับ บัตรนักเรียน ส่วนค่าคอร์สแยกต่างหากตามระดับที่น้องเรียน
สงสัยว่าเด็กเล็กมาอย่างเงี้ยมาแล้วมาเจอเด็กโตเนี่ยมันจะแบบเขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
อยู่ด้วยกันได้จริงๆแล้วดีด้วยที่เราลองเปิดมาเนี่ยน้องๆที่มีอายุต่างกันเนี่ยเวลาเรียนร่วมกันน่ะน้องๆที่เล็กกว่าถ้าเป็นปกติทั่วไปเนี่ยครับที่น้องๆจะมีการทำตามรุ่นพี่ มีการเรียนแบบมันจะเป็นการเกื้อกูลกันด้วยซ้ำมีประโยชน์กว่า
อืม
เพราะว่าน้องๆวัยเดียวกันเนี่ยบางทีอาจจะเล่นกันเยอะเกินไป ถึงแม้น้องวัยเดียวกันแต่เรียนแบบฝึกหัดอาจจะคนละเล่มด้วยซ้ำ
สนใจไหนบอกป๊าสิ ป้าหรือเปล่า
นี่
ฮะ
เนี่ย
อันนั้นเหรอ
อืม
อ๋อเจ้าตัวกบฟ้านั่นใช่ไหมที่เราได้เดินชมโรงเรียนแล้วนะคะก็โรงเรียนสะอาดแล้วก็ น่าเรียนมากๆค่ะสถานที่โต๊ะอะไรต่างๆห้องเรียนดูดีมากไหนใครอยากเรียนแล้วหนึ่งยกมือ นี่
แม่เมื่อจนจะนั่งพัก
เอาในชุดนะคะ
ก็มี